ทีมนักเตะเยาวชนบางกอกกล๊าสรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ลงแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาคประจำปี 2557 โดยลงทำการแข่งขันฟุตบอลในสาย A นัดที่ 2 พบทีมโรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานี โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม BG U17 ถล่มเอาชนะไปได้ 4-0 โดยได้ประตูจากสุทธิรักษ์วิบูลย์กิจ สุทธิวัฒน์จำนง สิทธิชัยทุมรัตน์ และปวเรศอาจวิบูลย์พร ส่งผลให้ทีม BG U17 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ โดยจะทำการแข่งขันในวันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคมนี้ ณ สนามสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตกรุงเทพ ในเวลา 10 นาฬิกา
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BGBGFC. This is Pathum.